ตอบยากนะเนี่ย พอดีว่าเพิ่งเจอแบบว่ามีคำถามบางอย่างมานะ แล้วแบบว่ามันตอบยากอะ่ะ เออ มันตอบยากนะ ทีนี้เวลาที่เราต้องการจะบอกว่าตอบยากนะ ยากที่จะตอบหรือว่ายากที่จะทำอะไรบางอย่างเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นพูดง่ายมาก เราก็แค่เปลี่ยนจากกริยารูป ます ตัด ます ออกเลย ก็เติม にくいにくい ได้เลยนะ มันก็จะให้ความหมายได้ว่า ยากที่จะทำกริยาข้างหน้านั่นเองนะ อย่างเช่นตะกี้บอกว่าตอบยากนะคะเนี่ย ตอบยากนะคะเนี่ยคำว่าตอบนะ ตอบคำถามในภาษาญี่ปุ่นก็คือ 答えます答えます答えます แปลว่าตอบนะ ทีนี้เราต้องการจะบอกว่าตอบยากนะคะ เราก็ตัด ます ออกเนาะ จาก 答えます ก็เลยเหลือเป็น 答え แล้วก็เติม にくい ลงไป 答えにくい答えにくい答えにくい ตอบยากนะこの質問には答えにくいですね คำถามนี้เนี่ยมันตอบยากนะคะเนี่ย หรือใครที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ แล้วก็กำลังฝึกคัดอักษรคันจิอยู่ใช่ไหม แล้วไปเจออักษรคันจิตัวหนึ่งบอกว่าโอ้โห เขียนยากมากนะ เราต้องการจะพูดว่าเขียนยากนะคะ เขียนยากคำว่าเขียนในภาษาญี่ปุ่นก็คือ 書きます書きます書きます แปลว่าเขียนนะ เราต้องการจะบอกว่าเขียนยากทำเหมือนเดิมเลย ตัด ます ออก ตัด ます ออกแล้วก็เติม にくい จาก 書きます ก็เลยได้เป็น 書きにくい書きにくいこの漢字は書きにくいですねこの漢字は書きにくいです อักษรคันจิตัวนี้เนี่ยมันเขียนยากค่ะ มีเขียนแล้วก็ต้องมีอ่านสมมุติว่าเราต้องอ่านลายมือเพื่อนนะว่ามันเขียนอะไรมาวะ <laughs> ถ้าเราต้องการจะบอกว่าอ่านยากคำว่าอ่านภาษาญี่ปุ่นก็คือ 読みます読みます読みます แปลว่าอ่านนะ ตัด ます ออกก็เลยได้เป็น 読み เติม にくい ลงไปก็เลย 読みにくい読みにくい อ่านยากนะคะ 読みにくいです読みにくいです อ่านยาก ถ้าต้องการจะทำเป็นรูปสุภาพนะคะ ก็ใส่ です ลงไปท้ายประโยคเนาะ หรือเวลาที่เราแบบเรียนอะไรบางอย่าง มันเข้าใจยากนะ อย่างตอนนี้เซนเซพูดอะไรอยู่ไม่เข้าใจเลยนะคะ เข้าใจยากจังเลย เข้าใจภาษาญี่ปุ่นก็คือ わかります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  แปลว่าเข้าใจใช่ไหมตัด ます ออกก็เหลือแค่ わかり เติม にくい ลงไปก็ わかりにくいわかりにくいわかりにくい เข้าใจยากนะ わかりにくいですね เข้าใจยากนะคะเนี่ย หรือในบางกรณีที่แบบว่าเราต้องพูดต้องอธิบายอะไรบางอย่าง รู้สึกว่ามันพูดออกมายากนะ ยากที่จะพูดออกมาเนี่ย เราก็สามารถพูดได้ว่า 言いにくい言いにくい นะ มันจะมาจากคำว่า 言います言います ตัด ます ออกแล้วก็เติม にくい ก็เลยได้เป็น 言いにくい 言いにくいちょっと言いにくいですね มันยากที่จะพูดออกมาちょっと言いにくいですね言いにくいมันสามารถที่จะเอาไปฝึกแต่งประโยคกับกริยาได้หลายตัวเลยนะอ่ะอย่างเช่นเอาเรื่องธรรมดาแล้วกันอย่างเช่นกินนะกินยากนะกินยากส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินปูนะเป็นคนชอบกินปูมากแล้วทีนี้เนี่ยมีปัญหาในการกินปูคืออะไรรู้ไหมกว่าจะกินได้สักทีเนี่ยโอ๊ยต้องตัดต้องแงะต้องแกะกว่าจะได้กินใช้เวลานานมากนะซึ่งก็อยากจะบอกว่าปูเนี่ยมันกินยากนะคำว่ากินยากในภาษาญี่ปุ่นเนาะกินก็คือทาเบมัส ทาเบมัสทาเบมัสแปลว่ากินเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะตัดมัสออกแล้วก็เติมนิคุยก็เลยได้เป็นทาเบนิคุย ทาเบนิคุยทาเบนิคุยเดสเนะโคโนคานิว่าทาเบนิคุยเดสเนะปูตัวนี้เนี่ยมันกินยากจังเลยนะโคโนคานิว่าทาเบนิคุยเดสเนะโคโนคานิโคโนคานิก็คือปูตัวนี้นะ ว่านะคะเพื่อบ่งชี้คำว่าปูตัวนี้เนี่ยให้เป็นหัวเรื่องหลักของประโยคทาเบนิคุยเดสเนะทาเบนิคุยนะคะทาเบนิคุยกินยากนั่นเองสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะโดยเน้นฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูดเพื่อนำไปใช้จริงในแต่ละสถานการณ์นะไม่ว่าจะพูดกับเจ้านายหรือว่าคนญี่ปุ่นที่ยังไม่สนิทนะที่เป็นรูปสุภาพเนาะหรืออาจจะพูดกับเพื่อนแฟนคนญี่ปุ่นที่เป็นภาษาพูดรูปกันเองนะในคอร์สนี้เนี่ยก็จะมีให้ฝึกพูดทั้งภาษาพูดรูปกันเองแล้วก็ภาษาที่เป็นรูปสุภาพคอร์สนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่มีเวลาไม่แน่นอนนะก็คือสามารถที่จะแบ่งเวลาเรียนได้เองหลังจากที่เรียนบทสนทนาบทนั้นๆจบเนี่ยก็สามารถที่จะนัดวันมาได้นะนัดวันมาเพื่อฝึกสนทนา2ต่อ2ผ่านออนไลน์ได้นะใครที่สนใจนะตอนนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะก็ให้ราคาโปรโมชั่นไปเลยเหลือเพียง 3,888 บาท 3,888 บาทจากราคาเต็ม 4,500 นอกจากราคาคอร์สแล้วนะก็ยังแถมชุดหนังสือเสียงสนทนาภาษาญี่ปุ่นแล้วก็หนังสืออีบุ๊กให้ด้วยใครที่สนใจนะก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจมาข้างล่างหรือติดต่อมาได้โดยตรงทาง inbox วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากกันเพียงเท่านี้และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจ้าเน